ทำให้มันดีๆไปเลย เขาก็จะได้เข้าใจเขาว่าโอ้มันก็จะดีขึ้น หิวยังคะ นั่งคุยเสวนากันหิวกันยัง
หนึ่ง ครับในส่วนของประธานฝ่ายสงฆ์แล้วก็ประธานฝ่ายฆราวาส ก็ได้พร้อมที่บริเวณมณฑลพิธี ซึ่งวันนี้ประธานฝ่ายสงฆ์ได้รับ ความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระครูสุพัฒนกิจ เจ้าคณะอำเภอปราสาทเจ้าวาดวัดสุวรรณาราม หลวงพ่อได้เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อย ก็มีพระครูปริยัติกิตติวัน เจ้าคณะตำบล ทุ่งมนสมุทร ก็ได้เดินทางมาแต่เช้า ท่านพระอาจารย์มหาชาญ อาชิโต เปรียญธรรม7ประโยคเจ้าวาดวัดอุทุมพร มีพระครูวิกรมประชานุกูลประธานที่พักสงฆ์ สุสานทุ่งมน ก็ได้เมตตาเดินทางมาถึงแล้ว แล้วก็พระธิการ สมพรเจ้าวาดวัด สุวรรณหงษ์ พระครูประสิทธิ์วุฒิคุณ
ตรงนี้ใกล้ๆด้วยนะคะ
เจ้าวาดวัดบ้านทำนก ท่านพระมหาทวีโกสโล เปรียญธรรม9ประโยคเจ้าวาดวัดรันนิยม พระมหาเอกลักษณ์สุจินโน เจ้าวาดวัดเพชรบุรี แล้วก็เจ้าวาด ในเขตตำบลทุ่งมนสมุทร แล้วก็ตำบลปรือ ในบางส่วน ก็ได้เมตตาเดินทางมานะครับยังบริเวณมณฑลพิธีเป็นที่เรียบร้อย ในการนี้ ยังเห็นเพลสี่ที่อยู่ไม่รู้ว่าจะจัดให้ครบที่หรือเปล่า ถ้ารอจัดเมื่อพระสงฆ์ขึ้นบนอาสน์สงฆ์ก็จะได้นิมนต์พระสงฆ์ได้ประจำนะครับบนอาสน์สงฆ์แต่ตอนนี้มองไปเห็นสี่จุด ภัตตาหารเพล ไม่ทราบว่าเจ้าหน้าที่ อ๋อเพลตรงนี้สี่รูป ครับนะครับในการนี้นิมนต์นะครับพระมหาเถระคณะสงฆ์ นะครับได้ประจำบน อาสน์สงฆ์นะครับจะได้เข้าสู่พิธีกรรมทำพิธีการต่อไปนะครับ นิมนต์นะครับหลวงพ่อพระมหาชาญนะครับ นิมนต์พระเดชพระคุณ นะครับด้วยพระครูสุพัฒนกิจก็เป็น ประธานนะครับในการนำสวด นิมนต์นะครับหลวงพ่อพระมหา